ตามมาพูดคุยกับ SAMSAM THAILAND ได้ที่นี่เลยค่ะ YouTube Facebook Google บวก SAMSAM THAILAND อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก SAMSAM THAILAND ทุกวันนะคะ วิธีง่ายๆทำความสะอาดเขียงไม้ไม่ให้ขึ้นรา เขียงไม้ที่เราใช้ในการทำอาหารอาจเป็นแหล่งรวมคราบสกปรกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ หากล้างทำความสะอาดไม่ดีพอคราบและกลิ่นที่ติดอยู่ตามร่องที่เราสับก็จะหมักหมม จนเกิดเป็นราในที่สุดหากปล่อยเอาไว้เชื้อโรคอาจปนเปื้อนลงไปในอาหารทำให้เราเจ็บป่วยได้ เรามี วิธีในการทำความสะอาดเขียงไม้ไม่ให้ขึ้นรามาฝากค่ะ เพียงราดน้ำร้อนลงไปบนเขียงทิ้งไว้หนึ่งนาทีจากนั้นล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบแล้วเอาไปตากแดด หรือผึ่งในที่โล่งให้แห้งทำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช้มะกรูดหรือมะนาวนำมาผ่าครึ่งแล้วใช้น้ำมะกรูดถูไปบนคราบสกปรกบนเขียง ความเป็นกรดจะช่วยทำให้คราบสกปรกหลุดออกจากเขียง หากมีคราบฝังลึกให้ใช้มีดปลายแหลมขูดคราบเบาๆแล้วใช้ผ้าเช็ดออกพอขูดออกหมดแล้ว จากนั้นล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วเอาไปผึ่งแดดหรือตากในที่มีลมโกรกให้แห้ง ใช้น้ำส้มสายชูเช็ดทำความสะอาดเขียงด้วยน้ำส้มสายชูให้ทั่ว ใช้มีดปลายแหลมขูดเอาคราบสกปรกที่ติดอยู่ออกจากนั้นใช้น้ำต้มสุกราดให้ทั่ว แล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ใช้เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำประมาณ แปดร้อย ซีซีคนให้เข้ากันแล้ว เทลงบนเขียง ใช้แปรงหรือมีดขูดบริเวณที่เป็นคราบ จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง เลือกสักวิธีที่คุณถูกใจแล้วไปทำความสะอาดเขียงไม้ไม่ให้ขึ้นรากันเลยค่ะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงาน SAMSAM THAILAND ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้อย่าลืมแชร์ออกไปเพื่อให้ข้อมูลดีๆด้านสุขภาพพลานามัย อันเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าสูงสุดเหนือทรัพย์สินใดๆกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ